سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องที่ศรัทธาที่รักของท่านครับ วันนี้รอมฎอนก็ผ่านมาหลายวันแล้ว บางคนก็เป็นวันที่สี่ บางคนก็เป็นวันที่ห้าแล้ว แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่ รอมฎอนนั้นมันก็จะผ่านเราไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปเหมือนกับว่าเราไม่ทันตั้งตัวดังที่ท่านในหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าใกล้วันกิยามะห์นั้นหนึ่งปีก็จะเหมือนกับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็จะเหมือนกับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ก็จะเหมือนกับหนึ่งวันหนึ่งวันก็เหมือนกับว่าสะเก็ดไฟที่ว่ามันแปลบขึ้นมาเพียงคู่ประเดี๋ยวเท่านั้น เราจะเห็นว่ารอมฎอนที่แล้วไม่ทันไรรอมฎอนนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง และไม่ทันอะไรรอมฎอนก็จะผ่านไปแล้วห้าวันหกวัน และไม่ทันไรพี่น้องศุกร์หน้ารอมฎอนก็จะมาอีกแล้ว และไม่ทันไรรอมฎอนก็จะสิบคืนสุดท้าย หลังจากนั้นเราก็เริ่มจะเตรียมตัวที่จะดูเดือนแล้วเราก็ต้อนรับวันอีดอีกนั่นคือช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับอายุไข พร้อมกับช่วงเวลาของเราที่มีจำกัดพร้อมกับช่วงเวลาในการที่เราจะตักตวงอามัลอิบาดะห์ที่ดีๆนั้นมันก็หายมันก็หมดมันก็ลดไปโดยที่เรานั้นบางทีไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งไม่ทันไรความตายก็มาเคาะประตูที่หน้าบ้านของเราแล้วพี่น้องครับ รอมฎอนนี้นั้นอยากจะฝากพี่น้องถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษซอฮีฮ์ว่ารอกิมะอันฟุรจุลินดะคละอะลัยฮิรอมฎอนซุมมันซะละกอบละอัยยุกฟรละ อัปยศสิ้นดีสำหรับคนคนหนึ่งที่ว่ารอมฎอนนั้นได้เข้ามายังตัวเขา เขามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนหลังจากนั้นรอมฎอนก็จากเขาไปโดยที่เขานั้นไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ หะดีษบทนี้นั้นเป็นการสื่อให้กับบรรดามุมินให้กับผู้ศรัทธาทั้งหลายให้รู้ว่า รอมฎอนนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการอภัยโทษจริงๆรอมฎอนนั้นมีแต่อามันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงอภัยโทษให้แก่เรารอมฎอนนั้นเป็นช่วงที่มีแต่ความเมตตามีแต่ความเราะห์มะห์มีแต่การอภัยโทษมีแต่การปลดปล่อยพวกเราออกจากไฟนรกทั้งนั้นเดือนรอมฎอนถ้าหากว่าพี่น้องครับเรายังไม่สามารถได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเดือนอื่นพี่น้องหวังหรืออัลลอฮฺจะอภัยโทษให้แก่เรา เดือนรอมฎอนเรายังเป็นคนดีไม่ได้เรายังเป็นบ่าวที่ดีไม่ได้แล้วเดือนไหนพี่น้องครับในหนึ่งปีที่หลังจากนี้นั้นเราจะดีได้ในเดือนไหนอีกพี่น้องครับ สิ่งดีๆในเดือนรอมฎอนที่นบีสั่งให้พวกเราทำหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราทำนั้นมันมีหลายอย่างแต่ว่าเราส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ให้ความสำคัญกับมันเรานั้นสำหรับบางคนรอมฎอนคือเดือนแห่งความเหน็ดเหนื่อยเดือนแห่งการนอนหลับเราหลับตลอดทั้งวันตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นมาทำเรื่องไร้ที่ไร้สาระทำเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์จนกระทั่งรอมฎอนผ่านไปพร้อมกับความดีใจของมุสลิมหลายคนผ่านไปอีกหนึ่งรอมฎอนอัลฮัมดุลิลละห์เหนื่อยจริงๆหมดแรงจริงๆนั่นคือลักษณะของมุสลิมจำนวนไม่น้อยที่เป็นอย่างนี้พี่น้องครับในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีบอกว่าเมื่อรอมฎอนมาถึงนั้นฟุติฮะอับวาบุลญันนะห์วะกุลิกัตอับวาบุนนารวะซุฟิดะติชชยาตีนหะดีษบทนี้พี่น้องเคยได้ยินบ่อยๆหะดีษที่ท่านนบีบอกว่าเมื่อรอมฎอนมาถึงนั้นประตูสวรรค์จะถูกเปิดประตูนรกนั้นจะถูกปิดและชัยฏอนนั้นจะถูกล่ามโซ่ความหมายของมันลึกซึ้งครับพี่น้องครับตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าสวรรค์แต่อัลลอฮ์เปิดประตูให้เราแล้วเหมือนกับพี่น้องเวลาไปที่บ้านไหนหรือพี่น้องยังไม่ไม่ได้ไปที่บ้านของใครเนี่ยมีคนบอกพี่น้องว่าประตูบ้านฉันเปิดไว้ต้อนรับท่านแล้วพี่น้องรู้สึกว่าเจ้าของบ้านเขาอยากให้เราไปมากน้อยแค่ไหนครับแสดงว่าเขาอยากให้เราไปและพร้อมหากว่าเราผ่านมาก็จะให้เราเข้าบ้านทันทีเหมือนกันครับพี่น้องครับประตูสวรรค์อัลลอฮ์เปิดไว้แล้วหมายความว่าอามันที่เราทำทั้งหลายนั่นน่ะอัลลอฮ์จะเพิ่มให้อย่างมากมายมหาศาลดังที่อัลลอฮ์บอกในหะดีษกุดซีบอกว่าอิลลัสซิยามวะอานะอัจซีบิฮิ การงานทั้งหลายนั้นเป็นของลูกหลานอาดัมยกเว้นการถือศีลอดเท่านั้นที่เป็นของข้าวานะอัจซีบิฮิฉันจะตอบแทนเองความหมายของหะดีษบทนี้มันลึกซึ้งครับพี่น้องครับอามัลอื่นอัลลอฮ์ก็ตอบแทนให้เราเหมือนกันแต่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะถืออัลลอฮ์จะดูให้เป็นพิเศษอัลลอฮ์จะตอบแทนให้เป็นพิเศษเป็นกรณีเป็นกรณีไปเนื่องจากว่าแต่ละคนที่ถือศีลอดนั้นมีความแตกต่างกันครับพี่น้องครับบางคนถือศีลอดนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบางคนถือศีลอดนั้นเหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่การอดและการไม่กินไม่ดื่มและการไม่ทำตามชาว่าบางอย่างอารมณ์บางอย่างได้แค่นั้นจริงๆครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากัมมินซออิมิน จำนวนของคนถือศีลอดเท่าไหร่แล้วล่ะครับที่ว่าเขานั้นไม่ได้อะไรเลยเว้นแต่การอะไรเว้นแต่การหิวการกระหายครับ เขาไม่ได้อะไรเลยล่ะครับมันลัมยะดะกาลซูดวัลอามัลบิฟะไลซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอัยยะดะตอามะวะชะรอบะฮุ ท่านนบีบอกว่าเท่าไหร่แล้วที่ถือศีลอดนั้นเขาไม่ได้อะไรจากอัลลอฮ์เลยโดยที่ว่าเขาถือศีลอดแล้วเขาไม่ทิ้งคำพูดที่เลวๆเขาไม่ทิ้งการกระทำที่เลวๆยังชั่วได้เหมือนเดิมเหมือนกับที่บรรดาสลัฟบอกว่านอกรอมฎอนกับในรอมฎอนนั้นต้องแตกต่างกันครับพี่น้องครับเราจะเหมือนกันไม่ได้ในรอมฎอนเราต้องดีกว่าเราต้องเหนือกว่าท่านนบีบอกว่าใครที่ไม่ทิ้งความชั่วการกระทำชั่วคำพูดเลวๆสำหรับอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่มีความจำเป็นใดๆในการที่จะให้ความสำคัญกับการที่ละทิ้งเครื่องดื่มของเขาหรืออาหารของเขาในเดือนรอมฎอนเลย พี่น้องครับ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นน่ะมันมีผลบุญมากมายมหาศาลที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้ก็จริงแต่คนที่จะได้จริงๆไม่ใช่ว่าทุกคนที่อดคนที่หน้าแห้งคนที่ไม่สบายคนที่เหนื่อยจากการที่ว่าไม่กินข้าวนั้นเขาจะได้รับผลบุญท่านอาลียิบนีอบีตอเลบได้กล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าไลไลซัสซิยามมินัตตอามวัชชรอบการถือศีลอดนั้นไม่ใช่จากการระงับจากการกินและการดื่มแต่ว่าวะอินนามัสซิยามอานิลละวีวัลบาอานิลอานิลอานิลกะซิบีวัลบาติลีวัลละวี แต่การถือศีลอดนั้นคือการระงับจากการโกหกครับพี่น้องครับการระงับจากความชั่วการกระทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายสิ่งที่เป็นบาปทั้งหลายมาเสียทั้งหลายและละทิ้งจากเรื่องละวี เรื่องเล่นเพลิดเพลินไร้สาระแต่มุสลิมเราหลายหลายคนรอมฎอนของเขายังโกหกได้อย่างหน้าตาเฉยๆหลายหลายคนยังนินทาว่าร้ายคนอื่นอยู่หลายหลายคนยังพูดในสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่หลายหลายคนยังนินทาเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้อยู่เขาไม่ได้ทิ้งความชั่วร้ายใดๆเลยเว้นแต่แค่ไม่กินไม่ดื่มเท่านั้นพี่น้องครับท่านอาลียังบอกว่ามีนั่นละวีรอมฎอนนั้นการถือศีลอดนั้นจะต้องละเว้นจากเรื่องไร้สาระด้วย หมายความว่าอะไรที่ไร้สาระครับพี่น้องครับถ้าคำว่าอัลละวีในหลักการในภาษาอาหรับซึ่งหมายถึงในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ถึงละฮวัลหะดีษในอายะห์นั้นจะหมายถึงเสียงดนตรีครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนสำหรับสลัฟแล้วเนี่ยนะ ห้ามอย่างยิ่งในการฟังดนตรีปกติไม่ฟังอยู่แล้วแต่เราหลายคนรอมฎอนเราก็ยังดูหนังเหมือนเดิมหลายคนเราก็ฟังดนตรีเหมือนเดิมหลายคนก็ไม่เป็นไรฉันหิวฉันกระหายอัลลอฮ์เข้าใจไปทำงานก็เปิดเพลงในในรถกลับมาก็เปิดเพลงในรถก่อนละศีลอดก็ฟังเพลงละศีลอดเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็ฟังเพลงหลังจากนั้นไปละหมาดตะเราะเวห์หรือเปล่าไม่ทราบก็ฟังเพลงจนนอนไปไม่ได้ละทิ้งความชั่วดูหนังเหมือนเดิมทุกอย่างพี่น้องครับตรงนี้สลัฟก็บอกว่าถือศีลอดมันไม่ใช่แค่การละเว้นจากการกินการดื่มแล้วมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่พี่น้องจะต้องละทิ้งจากความชั่วอื่นๆที่เป็นมาซียะห์ได้ไม่งั้นแล้วพี่น้องการถือศีลอดพี่น้องก็เป็นการถือศีลอดที่ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น พี่น้องครับนอกจากนั้นแล้วในการถือศีลอดนั้นยังมีอามัลที่เราจะต้องให้ความสำคัญอีกด้วยเช่นเดียวกันสลัฟนั้นเขาขอดุอาหกเดือนเพื่อให้ได้ชีวิตมีชีวิตอยู่ถึงรอมฎอนเพราะเขารู้ว่าในเดือนรอมฎอนนั้นมันมีสิ่งอะไรที่ดีรอคอยมากมายในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ที่จะได้ตัวคูณเยอะแยะแล้วขอเวลาขอดุอาอีกหกเดือนหลังจากเดือนรอมฎอนขอทำไมครับขอให้การงานในเดือนรอมฎอนนั้นอัลลอฮ์ทรงรับครับพี่น้องครับในขณะที่เราหลายคนขอเวลาหกเดือนให้รอมฎอนนั้นไม่มาถึงเร็วๆพอหมดรอมฎอนก็ขอเวลาอีกหกเดือนให้ชีวิตฉันน่ะมีเวลายืนยาวยืดยาวช่วงเวลามันผ่านอย่าผ่านเร็วอย่าให้รอมฎอนมาถึงเร็วพอรอมฎอนมาถึงคืนแรกก็ขอดุอากันเลยว่าขอให้รอมฎอนผ่านพ้นไปเร็วที่สุดเหนื่อยเหลือเกินอัลลอฮ์เหนื่อยเหลือเกินไม่ไหวแล้วนั่นคือสลับกับบรรดาสลัฟครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสลัฟเขาทำอย่างไรกับเดือนรอมฎอนบ้างเขาทำการละหมาดด้วยครับกิยามุลเลน พี่น้องคงจะทราบว่ารูปแบบการกิยามุลเลนหรือว่าการละหมาดตะเราะเวห์เหมือนกันครับ ก็คือการที่ว่าเราละหมาดนั้นใช้เวลานานใช้เวลานานพี่น้องดูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมัยท่านนบีนั้นมีโอกาสนำละหมาดตะเราะเวห์เพียงแค่สามวันเท่านั้นท่านมานำในคืนที่ยี่สิบสามจนถึงหนึ่งส่วนสามของคืนคืนที่ยี่สิบห้าท่านนบีมานำจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนซอฮาบะห์หลังจากที่นบีนำถึงเที่ยงคืนแล้วนบีบอกว่าพอแล้วเนี่ยซอฮาบะห์บอกว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ละหมาดต่อให้ถึงฟัจรีเลยซุโบฮ์เลยแต่พี่น้องครับพวกเรานั้นไม่ใช่อย่างนั้นเลยอิหม่ามนำละหมาดตะเราะเวห์นานหน่อยพวกเราก็ไม่พอใจกันพวกเราก็ไม่มาละหมาดกันแล้ววันนี้อิหม่ามอ่านนานหน่อยไม่เอาแล้วพรุ่งนี้ฉันอยู่บ้านดีกว่าฉันดูละครพี่น้องครับเราดูละครแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ต่ำกว่าชั่วโมงสองชั่วโมงเราดูได้เราเชียร์บอลบอลเนี่ยชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ขอบสนามเราดูได้แต่พอละหมาดตะเราะเวห์นานนิดนึงแค่ปีหนึ่งยืนให้อัลลอฮฺตะอาลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงบ่นแล้วบ่นอีกหนีแล้วหนีอีกคนละหมาดบางที่มีแต่อิหม่ามกับมะมุมสองคนบางที่ก็มีอิหม่ามกับเก้าอี้หรือว่ามีอิหม่ามกับโต๊ะหรือว่าอิหม่ามกับเสาละหมาดพี่น้องครับแบบนี้แล้วรอมฎอนของเรามันจะเป็นรอมฎอนที่ดีได้อย่างไร ทำไมเราถึงไม่เอาเท้าของเรานี้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ว่าเท้ามันไปบอกอัลลอฮ์ตาอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ตาอาลาเขาเนี่ยใช้เท้าเท้าฉันอย่างดีใช้ฉันอย่างดีมากใช้ฉันยืนละหมาดแม้ว่าฉันจะปวดแม้ว่าฉันจะเมื่อยเขาก็ยังจะยืนละหมาดตะรอเวห์ทุกๆวันไม่เคยขาดยืนละหมาดตะรอเวห์เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่บ่นไม่ว่ามาละหมาดอยู่เป็นประจำแบบนี้ไม่ดีเหรอครับหรือพี่น้องจะให้เท้ามันไปฟ้องอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ว่าโอ้อัลลอฮ์ตะอาลาฉันเกิดมาเป็นเท้าของนายคนนี้เนี่ยไม่เคยได้ประโยชน์อะไรเลยละหมาดก็ไม่ไหวยืนก็ไม่เอาเรื่องอามันก็ไม่สนใจเรื่องสิ่งดีๆก็ไม่เดินมาหาแต่เรื่องชั่วๆนะทำหมดทุกอย่างเลยจะเรื่องอะไรฉันก็ทนได้จะเรื่องอะไรฉันก็สบายที่จะรับฟังได้อย่างนั้นเหรอครับพี่น้องพี่น้องจะให้เท้าพี่น้องกลับไปหาอัลลอฮ์แบบนั้นหรือจะให้เท้าพี่น้องกลับไปหาแล้วบอกว่าดีใจมากครับอัลลอฮ์ตะอาลาที่เขาใช้ฉันอย่างสมบุกสมบันในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา พี่น้องครับการละหมาดกิยามุลเลลนั้นเป็นสิ่งที่ดีและดีงามมากครับพี่น้องครับบรรดาสลัฟเนี่ยอบูรอยะ ทำการละหมาดตะเราะเวห์เป็นอิหม่ามในสมัยของท่านพี่น้องรู้ไหมอบูรอยะเนี่ยอายุหนึ่งร้อยสามสิบปีตามสายรายงานมานำละหมาดพี่น้องนำละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยแปดรอกาพี่น้องรู้ไหมอบูรอยะเนี่ย อ่านละหมาดเนี่ยหรือว่าอ่านในละหมาดน่ะนานแค่ไหน แปดรอกาอบูรอยะเนี่ยอ่านจบซูเราะห์บากะเราะห์หนึ่งซูเราะห์ครับพี่น้อง ซูเราะห์บากะเราะห์น่ะสองยุสกว่าๆในแปดรอกาในหนึ่งครั้งหนึ่งคืนจบหมดเลยครับซูเราะห์บากะเราะห์แต่ของพวกเราเนี่ยซูเราะห์บากะเราะห์สิบคืนก็ยังไม่จบกันเลยแล้วยังจะบ่นกันบอกโอ้ทำไมยืนนานทำไมเหนื่อยจังเลยพี่น้องครับอบูรอยะอายุหนึ่งร้อยสามสิบปีพี่น้องในที่นี้มีใครอายุแค่ร้อยปีก็ยังไม่มีเลยเทียบไปแล้วก็เป็นเด็กซะด้วยซ้ำไปสำหรับท่านอบูรอยะและสำหรับคนอื่นก็เช่นเดียวกันครับก็ทำการละหมาดเนี่ยอีกท่านหนึ่งเขานำละหมาดซูเราะห์ฟาติร ประมาณ สี่ห้า หน้าครับพี่น้องการนำละหมาดของเขาเนี่ยเขารายงานมาด้วยว่าหนึ่งรอกะอะห์เนี่ยสามสี่หน้ารอกะอะห์เดียวนะครับแสดงว่าแปดรอกะอะห์พี่น้องก็คูณไปครับกี่กี่หน้าเข้าไปแล้วแปด สี่ สามสิบสองยุสครึ่งแล้วอาจจะสองยุสติดซ้ำไปในรายงานท่านบอกว่านำละหมาดเสร็จหันกลับมาเนี่ยไม่มีใครบ่นเลยว่าเหนื่อย ไม่มีใครบ่นเลยว่าลำบากลำคาญไม่มีครับนั่นคือแบบอย่างของสลัฟนั่นคือแบบอย่างของอุมมะห์ในช่วงแรกที่ว่าเรานั้นจะต้องเจริญตามนำมาเป็นแบบในการปฏิบัติตามพี่น้องครับตะรอแวะแค่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเราทนเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้หรือเท้าของเราทำอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยยืนไม่ได้พี่น้องก็นั่งก็ได้ครับละหมาดซุนนะห์น่ะนั่งได้ไม่เป็นไรยืนไม่ได้พี่น้องก็นั่งแต่การที่พี่น้องจะไม่มาละหมาดหรือไม่ละหมาดตะรอแวะเลยพี่น้องครับอายเท้าพี่น้องเถอะครับอายเท้าบ้างใช้มันทั้งปีเนี่ยใช้ในสิ่งที่มะซียะห์ไร้สาระขอสักทีได้ไหมตะรอแวะเนี่ยรอมฎอนเอาสักทีหนึ่งเรื่องอามันอิบาดะห์ยืนให้เต็มที่แล้วพี่น้องก็จะได้บุญท่านนบีบอกว่ามันก้ามารอมฎอนอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ นบีบอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดตะเราะเวห์เนี่ยนะครับ ด้วยกับอีมานและหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเห็นไหมครับง่ายๆมีอีมานมาละหมาดอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้แล้วไม่แค่นั้นครับพี่น้องครับอีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าอันนะฮูมันกอมามันอิมามฮัตตายันซอลิฟะกุติบาละฮูกิยามุไลละ ใครก็ตามที่มาละหมาดตะเราะเวห์ในเดือนรอมฎอนซึ่งหะดีษนี้หมายถึงตะเราะเวห์เพราะนบีกล่าวตอนช่วงนบีนำละหมาดตะเราะเวห์ในคืนที่ยี่สิบเจ็ด ใครที่ละหมาดกับอิหม่ามจนกระทั่งละหมาดเสร็จพร้อมอิหม่ามเนี่ยนะครับกุติยากุติบาละฮูกิยามุลไลละ จะถูกบันทึกว่าเขาละหมาดตลอดทั้งคืนครับพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องมาละหมาดตะเราะเวห์กับอิหม่ามนานหน่อยชั่วโมงนึงอย่างมากชั่วโมงครึ่งอย่างมากแต่พี่น้องกลับไปบ้านก็ถูกบันทึกเลยว่าตลอดทั้งคืนนั้นพี่น้องได้ละหมาดตลอดเลยพี่น้องไม่เอาหรือ เรานอนอยู่ก็ถูกบันทึกว่าละหมาดอยู่เรากินข้าวอยู่หรือเรากำลังทำอะไรก็แล้วแต่หยอกล้อกับภรรยาหรือว่าเล่นกับลูกๆในช่วงคืนนั้นหลังจากที่เราละหมาดตะเราะเวห์แล้วอัลลอฮ์ก็ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกว่าละหมาดทั้งคืน พี่น้องจะทิ้งผลบุญขนาดนี้เหรอครับจะปล่อยให้มัสยิดนั้นก็ว่างอยู่เหมือนเดิมกันนั้นหรือครับไม่มีชื่อของเราถูกบันทึกไว้ว่ามาละหมาดตะเราะเวห์เหรอครับจริงๆเราไม่ใช่เป็นคนเลือกที่จะมาละหมาดตะเราะเวห์ท้ายที่สุดแล้วอัลลอฮ์เป็นคนเลือกต่างหากล่ะครับเป็นผู้เลือกว่าใครจะเป็นบ่าวที่ดีใครที่อัลลอฮ์จะอภัยให้ส่วนคนที่อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้ก็อยู่บ้านไปดูหนังไปฟังเพลงไปครับพี่น้องหมดรอมฎอนไปกับนอกรอมฎอนของเขาก็เหมือนกัน นอกจากนั้นพี่น้องครับอามันอีกอย่างที่พี่น้องทิ้งไม่ได้เลยก็คือการอ่านอัลกุรอาน การอ่านอัลกุรอานนั้นแบบฉบับของสลัฟเนี่ยเขาอ่านกันอย่างจริงจังครับพี่น้องครับให้ความสำคัญอย่างมากอิหม่ามบุคอรีอ่านอัลกุรอานจบวันละหนึ่งรอบครับพี่น้อง วันละหนึ่งรอบคือสามสิบยุสอิหม่ามและสลัฟคนอื่นๆที่ผมดูมาสามคืนสามวันจบหนึ่งรอบครับพี่น้องแต่ของเราเนี่ยเดือนทั้งเดือนเราจบไม่ได้ เดือนทั้งเดือนทั้งๆที่บางคนอ่านอัลกุรอานได้ก็ยังไม่สามารถที่จะจบกุรอานได้แม้แต่รอบหนึ่งหรืออย่าว่าแต่รอบเลยครับครึ่งรอบก็ยังไม่จบเลยแต่ถ้าเป็นหนังสือไร้สาระเราอ่านจบได้ครับนิตยสารนินทาชาวบ้านกี่ปักกี่สัปดาห์กี่เท่าไหร่เราอ่านจบเป็นเล่มๆตั้งแต่เล่มแรกถึงเล่มที่หน้าสุดท้ายอ่านจบหนังสือพิมพ์เราอ่านทุกวันครับทุกหน้าพลิกได้เราไม่เหนื่อยหนังหนังสือนิตยสารเรื่องไร้สาระเราอ่านกันได้ครับแม้กระทั่งบางคนภาษาอังกฤษก็ยังอ่านจบเป็นเล่มๆสองสามร้อยหน้าสบายๆใน สองสาม วันแต่อัลกุรอานแค่ห้าร้อยหน้าหนึ่งเดือนยังอ่านจบไม่ได้พี่น้องในกูโบรพี่น้องจะไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรเมื่อมาลาอิกะฮ์ถามเราเราจะตอบอย่างไรในกูโบรที่ว่าการอ่านอัลกุรอานจะมาช่วยเหลือเรา มันจะมีอะไรมาช่วยเราล่ะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่มีการอ่านอัลกุรอานเลยแม้กระทั่งรอมฎอนเราก็ยังไม่มีเวลาจะอ่านอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ กลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาพี่น้องจะตอบพระองค์อย่างไรถ้าพระองค์ถามว่ากะลามุลลอฮ์คำพูดของฉันเนี่ยที่ฉันประทานให้พวกเจ้าทั้งหลายเอาไว้อ่านเนี่ยเพื่อที่จะได้ยะตะซักกัดเพื่อคิดไข้ควรน่ะวะละกัดยัสซัรนัลกุรอานลิซซิกริฟะฮัลมินมุดดะกิร แท้จริงอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าได้ประทานกุรอานมาอย่างง่ายครับให้ง่ายเพื่อที่ว่าและมีใครไม่ได้คิดใคร่ครวญหากว่ารอมฎอนพี่น้องยังไม่ใคร่ครวญนอกรอมฎอนพี่น้องจะใคร่ครวญได้อย่างไรครับอามันที่ควรจะทำอีกนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการจ่ายซะกาตซอดะกอฮ์ การจ่ายซอดะกอฮ์นะควรจะจ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกานะอัจวะดุนนัสเป็นคนเอื้ออาทรการุณที่สุดครับโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนทำไมล่ะเพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานครับพี่น้องครับคนที่อ่านกุรอานเป็นประจำหัวใจเขาจะอ่อนหวานเขาจะอ่อนไหวเขาจะอ่อนน้อมเขาจะมีความเมตตากับคนที่อยู่รอบข้างคนที่ฟังแต่ดนตรีตลอดนั้นหัวใจจะตายด้านจะมืดบอดเขาจะไม่สนใจว่าพี่น้องเขาเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นรอมฎอนเราถือศีลอดแล้วรอมฎอนเราอ่านอัลกุรอานแล้วเดือนรอมฎอนเราละหมาดตะรอเวห์แล้วแต่เรายังไม่มีการจ่ายซอดะกอฮ์เลยแสดงว่าหัวใจเรานั้นมีปัญหาแล้วครับพี่น้องครับการจ่ายซอดะกอฮ์น่ะไม่ได้ดีกับใครครับพี่น้องครับดีกับตัวของพี่น้องเองนั่นแหละอัลลอฮ์ตะอาลาบอกในอายะกุรอานหลายๆอายะครับในอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่าวะอันฟิกูมิมมารซักนากุมมินกับลิอายะติอะฮะดุกุมุลเมาตุฟะยะกูลร็อบบิลาลาอัครตนีลาจันกอลีบฟะอัศซัดดะกะวะกุมมินัสซอลิฮีน อายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าจงจ่าย จ่ายในสิ่งที่อัลลอฮ์บางส่วนที่อัลลอฮ์ให้ริสกีมา อัลลอฮ์บอกเราให้เห็นในอายะนี้ว่าเงินที่เรามีทั้งหมดนะมาจากอัลลอฮ์หมดแหละเราไม่ได้หามาเองได้ด้วยกับแรงของเราหรอกครับเพราะท้ายสุดแล้วเราพยายามแค่ไหนถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราก็ไม่ได้แต่อัลลอฮ์ให้แล้วอัลลอฮ์ขอเพียงแค่บางส่วนครับมิมมารซักนากุมบางส่วนจากสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ริสกีเราเนี่ยขอคืนให้อัลลอฮ์หน่อยนึงได้ไหมบางคนเงินเดือนเดือนหนึ่งมีเป็นแสนแต่ไม่เคยบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์เลยห้าบาทสิบบาทก็ยังไม่ให้เลยบางคนมีเงินเดือนเป็นล้านแต่พอมีการเรี่ยอะไรเรื่องเด็กกำพร้าบ้างหรือว่าเรื่องของศาสนาบ้างไม่มีการบริจาคเลยครับพี่น้องครับในเมืองไทยมุสลิมที่รวยนะครับมีเยอะแยะแต่ทำไมทำไมองค์กรการกุศลหลายๆองค์กรก็ยังไม่สามารถที่จะยืนได้อย่างสบายหรือว่าจริงๆแล้วน่าจะอยู่อย่างสบายอย่างยะตีมทีวีเองเนี่ย ช่วยเหลือเด็กกำพร้าพี่น้องเรื่องเด็กกำพร้าเนี่ยท่านนบีบอกว่าใครที่ดูแลเด็กกำพร้าก็เหมือนกับใกล้ชิดกับฉันเหมือนกับสองนิ้วนบียกมาสองนิ้วและนบีฟัรรกอบัยนะมากอลีละนบีแยกระหว่างสองนิ้วเล็กน้อยคืออยู่ใกล้ชิดกันมากรอมฎอนนั้นถ้าพี่น้องจะบริจาคอะไรก็ดีหมดแต่เรื่องเด็กกำพร้านะควรจะบริจาคให้เยอะครับพี่น้องครับแล้วยิ่งมีใครที่เป็นองค์กรเป็นสื่อในการรับบริจาคเงินให้เด็กกำพร้าถ้าพี่น้องไม่บริจาคเลยพี่น้องครับพี่น้องจะตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์อย่างไร เพราะฉะนั้นการบริจาคอัลลอฮฺบอกว่าจงจ่ายในสิ่งที่ข้าให้พวกเจ้าไว้ก่อนที่ความตายจะมา พอความตายมาอัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงลักษณะของพวกเราหลายๆคนครับพอความตายมาร็อบบิเลาลาอัครตะนีอิลาอะจินกอรีบ โอ้อัลลอฮ์ขอเวลาอีกนิดเดียว ขอเวลาอีกนิดเดียวอย่าเพิ่งเก็บวิญญาณไปเลยขอเวลาอีกแป๊บเดียวครับเอามาทำอะไรไม่ได้มาแบ่งมรดกไม่ได้มาแบ่งเคลียร์ธุรกิจไม่ได้ไปติดต่อธุรกิจไปเซ็นสัญญาร้อยล้านพันล้านไม่ใช่ไปดูว่าที่ตรงนั้นฉันที่ซื้อไว้น่ะได้กำไรแค่ไหนที่ตรงนี้ที่ลงไว้น่ะธุรกิจตรงนั้นเป็นยังไงไม่ใช่ตอนนั้นขอเวลา อัลลอฮ์แป๊บเดียวมาทำอะไรครับ มาจ่ายครับฟาอัสซอดะกอ ขอเวลาตอนนั้นจะมาจ่ายซอดะกอของที่หามาตลอดชีวิตเอาเข้าตัวตลอดชีวิตเอาฝากไว้ในธนาคารตลอดชีวิตก่อนตายขอเอามาออกให้หมดครับพี่น้องครับก่อนตายขอมาระบายให้หมดที่มีอยู่เพราะรู้แล้วว่าจะเจออะไรหลังจากนั้นในวันตายจะเจออะไรในกูโบรจะเจออะไรเงินน่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ตามอะไรมาเลยจะรีบจ่ายตอนนั้นแต่พี่น้องครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอัปยศแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องจะรอจ่ายวันที่พี่น้องตายหรือมันไม่มีประโยชน์เงินก็เป็นของคนอื่นไปเสียแล้วเงินก็ถูกแบ่งไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับมันไม่ได้เป็นของเราแล้วมันเป็นของทายาทเรามันเป็นของคนอื่นแล้วผลบุญเราหมดไปแล้วครับเราไม่ได้แล้วตอนนี้เรายังมีลมหายใจทำไมปล่อยเวลาปล่อยเงินทองของเราที่เก็บสะสมมานั้นเพื่อเป็นไฟนรกมานาบเราในวันกิยามะฮ์กันนั้นหรือดังในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าวันที่ว่าอัลลอฮ์นั้นจะเอาเงินและทองที่เราสะสมมานั่นแหละไม่จ่ายซะกาตเอามานาบที่ไหนครับสีข้างของเราที่หลังของเราที่หน้าผากของเราพี่น้องจะให้เงินมันมาเป็นไฟนรกมันนาบเราแบบนั้นหรือพี่น้องจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตอนนี้เพื่อให้ได้ผลบุญเพื่อเอาไปเป็นประโยชน์กับพี่น้องในวันตายครับพี่น้องครับพี่น้องฝากอัลลอฮ์เท่าไหร่พี่น้องได้มากกว่านั้นพี่น้องฝากอัลลอฮ์สิบบาทอัลลอฮ์ให้พี่น้องร้อยบาทหมื่นบาทแสนบาทล้านบาทนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้แต่ทำไมน้อยคนนักที่จะบริจาคเพราะนั้นพี่น้องครับหลังละหมาดวันนี้พี่น้องมีเงินไหมผมไม่เชื่อว่าไม่มีใครไม่มีตังค์หรอกครับห้าบาทสิบบาทในกระเป๋าไม่มีเลยหรือมันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทพี่น้องก็บริจาคสิให้เด็กกำพร้าเด็กกำพร้าเยอะแยะที่เนี่ยก็ให้เข้าไปหรือให้ทางองค์กรที่ดูแลยะตีมทีวีก็ได้ให้องค์กรที่เกี่ยวข้องให้ไปสิครับมันจะเป็นอะไรไปตู้บริจาคมีก็หยอดไปสิครับอย่างน้อยห้าบาทนี้มันจะมากลับหาพี่น้องในวันกิยามะฮ์อีกที วันที่พี่น้องเสียชีวิตวันที่พี่น้องตายจะได้รับประโยชน์กับมันพี่น้องครับรอมฎอนนี้ยังมีอะไรอีกหลายอย่างครับที่เป็นอามัลดีๆที่พี่น้องสมควรที่จะกระทำก็อย่าปล่อยให้มันหายไปอย่าปล่อยให้มันพ้นไปอย่าให้มันกลายเป็นรอมฎอนที่น่าอันตรายและน่าประโยชน์สำหรับเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุมินีอินนะฮูฮุลฆอฟูรุ الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله พี่น้องที่ศรัทธาครับในคุตบะห์ที่สองฝากพี่น้องสั้นๆหะดีษที่ผมได้คุยกับพี่น้องเลยว่ารอกิมาอัมฟุรจุลินอัปยศสิ้นดีครับสำหรับคนคนหนึ่งที่รอมฎอนเข้ามา รอมฎอนจากไปแล้วไม่ได้รับอะไรไม่อัปยศได้อย่างไรครับพี่น้องครับถือศีลอดนบีบอกใครถือศีลอดด้วยกับอีหม่านและหวังผลตอบแทนก็ได้รับการอภัยโทษไม่อัปยศได้อย่างไรครับนบีบอกว่าใครที่ละหมาดตะเราะเวห์ในเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์ก็อภัยโทษจะไม่อภัยโทษได้อย่างไรล่ะครับพี่น้องครับถ้าหากว่าอัลลอฮ์ก็ยังบอกอีกว่ามันก็มาไลลาตัลกอดรใครที่ละหมาดตรงกับคืนไลลาตุลกอดรก็ได้รับการอภัยโทษพี่น้องจะเห็นนะครับว่ามีแต่การอภัยโทษจากอามัลอิบาดะห์และจะไม่อภัยโทษได้อย่างไรล่ะครับถ้าหากว่าการงานดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดที่ผมกล่าวแต่ไม่ทำเลยสักอย่างพี่น้องว่าอภัยโทษไหม ถือศีลอดก็ถือแบบไม่ได้เรื่องไม่ได้รับการอภัยมาละหมาดตะเราะเวห์ก็ละหมาดไม่ได้เรื่องหรือไม่มาละหมาดก็ไม่ได้รับการอภัยการทำอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ก็ไม่มาทำสักอย่างเขาละหมาดตะเราะเวห์เราก็ไม่ละหมาดเขาอ่านอัลกุรอานเราก็ไม่อ่านอัลกุรอานพี่น้องว่าจะไม่อัปยศได้อย่างไรมีการจ่ายซอดาเกาะห์ที่ว่าผลบุญจะเพิ่มพูนขึ้นพี่น้องก็ไม่ได้จ่ายเลยทั้งเดือนจะไม่อัปยศได้อย่างไรมีการทำอามัลอิบาดะห์อื่นๆที่ดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดในเดือนรอมฎอนที่ทำได้พี่น้องก็ไม่ได้ทำให้ความไม่ได้ให้ความสนใจมันเลยแล้วจะไม่อัปยศได้อย่างไรล่ะครับพี่น้องครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยทุกๆวันทุกๆคืนตั้งแต่คืนแรกของเดือนรอมฎอนมาลาอิกะห์ครับอัลลอฮ์จะสั่งมาลาอิกะห์ให้มาบอกว่าหน้าดาอยู่หน้าดิน มาลาอิกะห์จะมาพูดทุกๆคืนครับยาบากิยัลค็อยริอักบิล ยาบากิยัชชัรริอักซิด โอ้คนที่หวังความดีทั้งหลายรีบมาสู่ความดีกันเถิดมาลาอิกะห์กล่าวทุกคืนครับว่ายาบากิยัลชัรคนที่ต้องการความชั่วน่ะเลิกความชั่วได้แล้วพี่น้องคิดดูครับมาลาอิกะห์ก็พูดอยู่ตลอดทุกๆคืนว่าดีรีบทำชั่วทิ้งไปนะแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าให้ทำความดีเยอะๆอะไรที่อัลลอฮ์อภัยให้พี่น้องก็รู้ที่ผมกล่าวไปแล้วชัยฏอนก็ยังถูกท่ามล่ามโซ่ไปแล้วด้วยอีกต่างหากชัยฏอนถูกล่ามโซ่พี่น้องก็ยังดีไม่ได้รอมฎอนมีแต่สิ่งดีๆมีคืนไลลาตุลกอดร์มีอะไรเยอะแยะไปหมดเรายังดีไม่ได้พี่น้องจะดีหวังว่าจะดีหลังเดือนรอมฎอนเหรอครับเป็นไปได้เหรอครับเดือนรอมฎอนที่ชัยฏอนถูกล่ามโซ่พี่น้องก็ยังดีไม่ได้หวังจะดีหลังรอมฎอนเป็นไปได้หรือครับไลลาตุลกอดร์เดือนอื่นไม่มีครับมีแต่เดือนรอมฎอนพี่น้องก็ยังไม่ได้ไลลาตุลกอดร์เลยไม่มาละหมาดเลยพลาดไปแล้วพี่น้องคิดว่าจะดีในเดือนอื่นนอกจากรอมฎอนได้หรือเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องว่าอย่าให้รอมฎอนจากไปในสภาพที่เราไม่ได้รับการอภัยโทษไม่เช่นนั้นแล้วเดือนอื่นพี่น้องอย่าไปหวังว่าจะได้รับการอภัยโทษครับมันเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากมากเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอฝากพี่น้องว่าเราวางแผนได้แล้วครับตอนนี้รอมฎอนกำลังจะจากเราไปแล้วนะครับไม่ทันไรก็ห้าวันหกวันแล้วนะพี่น้องไม่ทันไรเดี๋ยวมันจะหมดแล้ววางแผนแล้วว่ารอมฎอนนี้อะไรไม่ได้ทำเอาสมุดมาสักเล่มหนึ่งจดเลยรอมฎอนนี้จะทำอะไรบ้างจดที่ครับพี่น้องครับ ถือจะถือศีลอดถือให้ดีไม่นินทาใครจดไปเลยถ้านินทาใครหักทีละห้าบาทจดไปเลยห้าบาทเสร็จก็มาหยอดในตู้หรือว่าบริจาคไปซะจดไปเลยว่ารอมฎอนนี้อ่านกุรอานให้จบรอบนึงไม่ได้ก็ครึ่งรอบก็ยังดีไม่ได้ก็วันละครึ่งหน้าก็ยังดีจดไปเลยครับทำให้ได้รอมฎอนนี้พยายามละหมาดดูฮาทุกๆวันจดไปเลยครับทำให้ได้วางแผนให้ได้ให้รอมฎอนจากไปแล้วอินชาอัลลอฮ์จากไปพร้อมกับการอภัยโทษอย่าให้เราเหมือนกับคนที่อัลลอฮ์ที่นบีบอกว่ารอกิมาอัมฟูรอจุลินรอจิรอกิมาอัมฟูรอจุลินอัปยศสิ้นดีสำหรับคนที่ว่าดะคละอาลีรอมฎอนรอมฎอนเข้ามาแล้วซุมมันสลักกับลายุฟรอละฮู รอมฎอนจากไปก่อนที่จะได้รับการอภัยโทษท้ายนี้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการถือศีลอดของเราทรงรับการละหมาดของเราทรงรับการละหมาดตะเราะเวห์ของเราทรงรับการถือศีลอดทรงรับการอ่านอัลกุรอานของเราทรงรับการบริจาคของเราทรงรับอามัลที่ดีๆที่เราทำในเดือนรอมฎอนและขอให้รอมฎอนนั้นไม่จากไปเว้นแต่ว่าอัลลอฮ์นั้นจะทรงอภัยโทษให้กับเราในบาปที่ผ่านมาด้วยอามีน
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.